อ่ะมาแล้วครับ คนเขมรดีด้าจะมี ห้าจี ใช้แล้ว แถมฮุนเซ็นขายฝันซะใหญ่โต ที่เขาเคยเคลมว่าจะแซงไทยเป็นผู้นำเทคโนโลยีอาเซียน วันนี้ฝันสลายแล้วนะครับ คือล่าสุดรัฐบาลกัมพูชาเพิ่งจะออกมาประกาศแบบเงียบๆว่าโครงการ ห้าจี ที่คุยโวไว้ดิบดีเนี่ย เลื่อนครับ เลื่อนยาวไปนู่นเลย มกราคมปี สองพันยี่สิบหก ที่ชาวเน็ตเขมรเขาโพสต์ดีใจเย้ยวเย้ยวกันว่า โอ้ยประเทศเราเจริญแล้วมี ห้าจี ทดสอบแล้วเอ่อคือต้องบอกแบบนี้นะครับ ไอ้ที่เห็นน่ะมันแค่ภาพลวงตาครับ มันคือการทดสอบแบบผักชีโรยหน้า ไม่ได้เปิดใช้จริง แถมก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีดราม่าในโซเชียลที่อ่านและบันเทิงมากครับ คือคนเขมรเขาออกมาโพสต์ขิงใส่ประเทศอื่นกันใหญ่ บอกว่าผู้นำเราวิสัยทัศน์ไกล จะทำ ห้าจี ให้เสร็จเร็วที่สุดในอาเซียน โอ้โห อวยกันไส้แตก แต่พอโพสต์ไปได้ไม่นานครับ ก็มีชาวเน็ตเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์เบรกดังเอียด เข้ามากระชากสติน้องเหม็นจนหน้าหงายเลยครับ เขาเม้นบอกสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดว่า เฮ้ย ที่ดีใจกันเนี่ย รู้ไหมว่าไอ้ที่เน็ตที่พวกเอ็งใช้อยู่เนี่ย เจ้าของคือ Viettel นะจ๊ะ และ Viettel ก็คือของคนเวียดนามจ้า เจอดอกนี้เข้าไปคนเขมรถึงกับเดือดปุดๆครับ บางคนนี่เหวอรับประทานไปเลย ได้แต่ตัดพ้อว่า อ้าว คือที่ภูมิใจนักหนาเนี่ยของเวียดนามหมดเลยเหรอ นี่ประเทศเราไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยเหรอเนี่ย ซึ่งไอ้ที่ชาวเวียดนามเขามาคอมเมนต์เนี่ย มันคือเรื่องจริงครับ เพราะเบื้องหลังความฝัน ห้าจี ของเขมรเนี่ย คนคุมเกมตัวจริงคือเวียดนามครับคุณผู้ชม คือในกัมพูชาเนี่ยค่ายมือถือเบอร์หนึ่งที่คนใช้กันครึ่งค่อนประเทศ ชื่อว่า Metfone ไม่รู้เม็ดอะไรนะ ซึ่งเจ้าของ Metfone เนี่ยก็คือ Viettel แล้ว Viettel คือใครรู้ไหมครับ แหมแค่คำแรกของชื่อก็น่าจะเดากันออกแล้วใช่ไหมครับ คือรัฐวิสาหกิจของกองทัพเวียดนามครับคุณผู้ชม คิดภาพตามนะครับ โครงข่ายโทรคมนาคม อินเทอร์เน็ต ข้อมูลการโทร ความลับราชการ หรือแม้แต่แชทส่วนตัวของคนกัมพูชา วิ่งผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่ดูแลโดยทหารเวียดนามทั้งหมด แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าพัฒนาแล้วมั้งครับ เขาเรียกว่ายื่นกุญแจบ้านให้คนอื่นถือชัดๆ แล้วตลกร้ายอีกอย่างคืออะไรรู้ไหมฮะ คือฮุนเซนเนี่ยไปดีลกับเวียดนาม ยกสัมปทานให้เขาเข้ามาทำ ห้าจี หวังจะเกาะขาพี่เวียดให้ช่วยดึงขึ้นไป แต่หารู้ไหมว่าในเวียดนามเองเนี่ย ห้าจี ก็ยังลูกผีลูกคนอยู่เลยครับ คือข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะ ในเวียดนามเองสัญญาณ ห้าจี ครอบคลุมประชากรแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับ ยี่สิ สิบหกเปอร์เซ็นต์ งานนี้เนี่ยหลายคนเขาวิเคราะห์กันเลยว่า กัมพูชาอาจจะเป็นได้แค่ที่ระบายของครับ แบบอุปกรณ์เก่า เทคโนโลยีตกรุ่น หรือของที่เวียดนามเขาโละแล้ว ก็เอามาโยนให้ทางนี้ใช้หรือเปล่า แล้วก็มาเคลมว่าเป็น ห้าจี อันนี้ก็น่าคิดนะครับ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่ ห้าจี นะสิครับคุณผู้ชม สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ การยึดครองทางเศรษฐกิจแบบเบ็ดเสร็จครับ คุณลองมองไปที่ภาคการเงินของเขมรสิครับ ธนาคารที่ดูใหญ่โตดูมั่นคง อย่าง บี ไอ ดี ซี หรือ Bank for Investment and Development of Cambodia ชื่อดูเหมือนของกัมพูชาใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย ไส้ในคือ บี ไอ ดี วี ของเวียดนาม ถือหุ้นอยู่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบเงินกู้ การลงทุน สภาพคล่องในประเทศ อยู่ในมือเวียดนามหมด นี่ยังไม่นับพวกสัมปทานโรงไฟฟ้า พลังงาน หรือที่ดินเกษตรแปลงใหญ่ ๆ ที่นายทุนเวียดนามกวาดเรียบ มันเหมือนกับว่าตอนนี้เวียดนามเขากำลังนั่งกระดิกเท้าจิบกาแฟครับ รออะไร ก็รอเวลาที่เศรษฐกิจเขมรมันพังลงมาจริงๆไงครับ ตอนนี้เราเห็นสัญญาณแล้วใช่ไหมฮะหนี้เน่าภาคประชาชน พลังงานแพง การเมืองมีปัญหา พอประเทศมันล้มละลายหรือไปต่อไม่ไหว ถึงตอนนั้นของถูกก็จะลอยมาครับ กิจการดีๆ ที่ดินสวยๆ ทรัพยากรที่เหลืออยู่ จะถูกนายทุนเวียดนามที่ถือเงินสดรออยู่เนี่ยช้อปปิ้งในราคาถูกแสนถูก เรียกได้ว่าช้อนซื้อตอนเจ๊งนั่นแหละฮะ สรุปนะครับ ไอ้ภาพฝัน ห้าจี ที่ฮุนเซนวาดวิมานไว้เนี่ย นอกจากจะเป็นฝันค้าง เลื่อนไปปี สองพันยี่สิบหก แล้ว เผลอๆตื่นมาอีกที อาจจะพบว่าประเทศตัวเอง กลายเป็นจังหวัดหนึ่งของเวียดนามในทางเศรษฐกิจไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ คนเขมรที่เคยเย้ยวเย้ยวว่าจะมี ห้าจี ดีที่สุดในอาเซียน วันนี้คงหน้าแหกกันไปเป็นแถบอีกครั้ง ส่วนเราคนไทยก็นั่งอมยิ้มดูไว้เป็นกรณีศึกษาครับ ไม่ต้องพูดเยอะให้ผลงานมันฟ้อง มารอดูกันครับว่า ตอนจบของหนังเรื่องกัมพูชา ห้าจี เนี่ย ระหว่างฮุนเซนขายประเทศกลายเป็นจังหวัดหนึ่งของเวียดนาม หรือ ห้าจี ครอบคลุมประเทศเนี่ย อะไรจะเกิดก่อนกัน